สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 25 เดือน ตุลาคม พุทธศักราช 2556 วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดขายเปิดรับเครื่อง iPhone 5S สำหรับช็อปในประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้จะขายสำหรับคนที่ลงทะเบียนจองไว้ก่อน ส่วนคนที่ walk in เข้าไปซื้อ iPhone 5S 5C หรืออะไรต่างๆ นี่ก็คือ จะเปิดขาย walk in ได้ภายในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง โทรศัพท์มือถือให้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับ iPhone เลย เป็นของค่ายหนึ่ง ชื่อว่าค่าย Samsung เป็น Samsung รุ่นที่ดีมาก ขอแนะนำ ซัมซุงฮีโร่ แหลมมาก ขอแกะให้ดูนะ แกะไม่ออก ซึ่งตัวนี้ก็คือ ซัมซุงฮีโร่ แบบมี FM ฟังวิทยุได้ ไม่รู้ว่าเอามาจะได้ฟังวิทยุหรือเปล่า โอ้มีซีล หาอะไรมาแกะตัดซีลได้นะมั่งเนี่ย อัญเชิญการ์ด ขายฟิวชั่น ตัดซีล ตัดไม่เข้า มันแข็ง อัญเชิญ การ์ดซิต้าตัดซีล ตัดไปเข้าไว้มันแข็งว่ะ ใครยังตัดไม่เข้า อัญเชิญคูก้า ตัดซิล ไปตัดเข้าไปคูก้าตัดเข้า แรม คูก้าใช้ได้ แว็บ ซัมซุงฮีโร่ FM เปิดออกมา พัง อะไรวะเนี่ย เป็น ซีเรียลนะครับ อันนี้ก็คือสีขาวสวยงามมาก ถ้าเป็นขาวและทองเหมือน iPhone ก็คงจะ แหลมไปเลย ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ ไม่น่าเชื่อเลย ราคาเพียงเท่านี้ในกล่องก็จะมี สายชาร์จ Small Talk และหูฟัง ซึ่งสามารถฟัง FM ได้ในตัว แบต1ก้อน และที่ขาดไม่ได้คู่มือการใช้งาน ภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดเมืองนอนของผมเอง ทดลองการใช้งานเปิดเครื่องเปิดไม่ได้เพราะแบตยังไม่มี เปิดไม่เป็น จริงๆนี่ไม่ใช่ ซัมซุงฮีโร่ เครื่องแรกนะครับ เป็นเครื่องที่2แล้ว แต่ผมก็ยังเปิดไม่เป็นอยู่ เปิดยังไงเนี่ย เปิดฝาไงเนี่ย ผมเปิดไม่ออก ผมไม่มีอะไรจะพูด ผมเปิดฝาไม่ออก อ๋อ เปิดจะออกมันก็ออกง่ายๆเว้ย อ๋อ เปิดแล้วออกมาอย่างนี้นี่เอง แหลมมาก ก็จะมีช่องใส่ ซิมการ์ด เท่านั้นไม่สามารถใส่อะไรได้อีก ไอ้ตรง SD card Memory card อะไรใส่ไม่ได้ ไม่มีทั้งนั้น เป็นโทรศัพท์ที่น่าใช้มาก แกะกล่องให้ดูเฉยๆ ไม่มีซิม ซิมไม่อยู่ เดี๋ยวจะไปหาซิมมาลองใส่ให้นะ แล้วผมก็ไปหา ซิมมันจะได้ จะทดลองใส่ดู เช็ดก่อน ไม่มีอะไรเช็ดกับเสื้อเช็ด เช็ดซิม เช็ดเช็ดถูถู ประกอบร่าง กดเปิดเครื่อง ไม่น่าเชื่อเลยอะติดจริงๆด้วยครับ ติดทันทีเลยอะ แรงมาก ขึ้นเป็นสัญลักษณ์ อะไรเอ่ย GT E 1205 T FM Radio ถึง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  ตั้งวันที่ ตั้ง ใช่ เวลาเท่าไหร่วะ เอาเครื่องไอโฟนมาตั้งก่อน เป็นโรคจิตนะครับเราจะตั้งวันที่จะต้องเข้าเว็บ Time and date Time and date หาไม่เจอ หาไม่เจอ โอ้มีเสียงด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดาเลย เว็บ Time and Day ก็จะบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ 25 ตุลาคม 2013 เราก็ตั้งวันที่ตามนั้นไปอ้าว ล็อกหน้าจอทำไมเนี่ย งงนะเนี่ย เวลา 1 9 4 8 18ไหม โอเค อ่ะมีเวลาตั้งวันที่อีกต่างหาก อ่ะมันก็ตั้งเวลา วันนี้วันที่ 25 1 0 2 0 1 3 รูปแบบวันที่วันเดือนปี ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าใช้ได้จริง จะบอกว่ารุ่นนี้ทนมาก เครื่องเก่าเครื่องที่แล้วของผมผมปาเที่ยงปาเคลี้ยงสารพัดสารเพก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เดี๋ยวจะใช้งานต่อไป ขอบคุณที่ทนดู